ร่วมมือกับทีมงานของกรมเจ้าท่าของเรานะคะ
เมื่อเวลา 16:30 น.วันที่ 15 ธันวาคม ที่บริเวณท่าเทียบเรือท่องเที่ยวพัทยา แหลมบาลีฮาย นางมนพร เจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจมาตรการรักษาความปลอดภัยทางน้ำ เทศกาลปีใหม่ 2567 ระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2567 โดยมีนายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนายพิสิษฐ สิริสวัสดินุกูล นายอำเภอบางละมุง นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับและร่วมให้ข้อมูล นางมนพร เจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม กล่าวว่า การลงพื้นที่ในครั้งนี้ เพื่อตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อม มาตรการรักษาความปลอดภัยทางน้ำ ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 โดยได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่า ตรวจสอบการต่อใบอนุญาตเรือ ทั้งเรือเจ็ตสกี เรือสปีดโบ๊ท และเรือขนาดใหญ่ รวมถึงในเรื่องการอำนวยความสะดวกต่างๆ โดยเฉพาะการต่อทะเบียนเรือให้ดำเนินการอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังได้กำชับให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดความปลอดภัยในการโดยสารบนเรือ อุปกรณ์ชูชีพ มีไฟส่องสว่าง มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวขณะขึ้นลงเรือ ตลอดจนท่าเทียบเรือต่างๆ และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างทั่วถึง แม้จะมีอัตรากำลังเจ้าหน้าที่น้อย แต่ก็จะเพิ่มเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในการสัญจรทางน้ำ
ค่ะนี้ก็เหลืออีกเพียงนิดเดียวเข้าใจว่าไม่เกิน 24 ธันวานี้ก็จะมีการส่งมอบงาน ซึ่งการถมทรายที่หาดจอมเทียนแห่งนี้ก็จะเป็นหนึ่งในภารกิจของกรมเจ้าท่าที่ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับเมืองพัทยา นอกจากนั้นก็ยังมีเฟสที่ 2 ที่จะต้องถมต่อให้มีความยาวประมาณ 7 กิโลเมตร ซึ่งวันนี้นอกจากนั้นก็ได้รับความร่วมมือจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกเมืองพัทยานะคะ รวมทั้งพี่น้องประชาชนนะคะที่ได้มาใช้บริเวณริมชายหาดจอมเทียนนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็กำชับให้หน่วยงานของกรมเจ้าท่าในเรื่องของดูแลความปลอดภัยของท่าเทียบเรือ เรื่องของไฟส่องสว่าง เรื่องของการต่อใบอนุญาตของเรือไม่ว่าจะเป็นเรือเจ็ตสกีเรือสปีดโบ๊ทแล้วก็เรือครูซขนาดใหญ่อำนวยความสะดวกต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของการต่อทะเบียนเรือก็ให้มีความรวดเร็วนะคะ แล้วก็อย่าให้ช้านอกจากนั้นค่ะ ก็คือให้กำชับดูแลเรื่องนักท่องเที่ยวเรื่องของบนเรือที่เรื่องของจะต้องมีอุปกรณ์ชูชีพนะคะ มีไฟส่องสว่างนะคะ มีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลความปลอดภัยทั้งขึ้นลงแบบนี้อย่างนี้ค่ะเป็นต้นค่ะ
ท่านคะ ค่ะใกล้จะเข้าเทศกาลปีใหม่นะคะกรมเจ้าท่า จะมีการฝากถึงประชาชนที่เดินสัญจรทางน้ำยังไงบ้างคะ
ก็การจราจรขนส่งทางน้ำก็ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าปีนี้กรมเจ้าท่าก็จัดของขวัญให้กับคนไทยนะคะ ในเรื่องของการไหว้พระเก้าวัดนะคะล่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ พี่น้องพัทยาก็สามารถไปล่องเรือท่องเที่ยวที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เป็น กรมเจ้าท่าได้จัดเรือฟรีให้แล้วก็ไหว้พระเก้าวัดนะคะ ในค่ำคืนของคืนวันที่ 31 แล้วก็ไปดูเรื่องของแสงสีเสียงวิจิตรเจ้าพระยาในค่ำคืนนั้นด้วยค่ะ แล้วก็กำชับเรื่องของเจ้าหน้าที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัยนะคะ ให้เจ้าหน้าที่มีเจ้าหน้าที่แต่ละท่าเทียบเรือมีเจ้าหน้าที่คอยบริการอย่างทั่วถึงนะคะ เดิมทีเราก็มีอัตรากำลังน้อยอยู่แล้ว แต่ก็เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.